ต่างๆอยู่ตลอดนะคะ ก็เลยมีการเปรียบเทียบกันว่า พนักงานทำความสะอาดเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ความสะอาดเลย แล้ว BTS เขาก็ให้ความสำคัญนะคะ กับอาชีพนี้ให้ความสำคัญกับพนักงานทุกคน ให้ไปติดตามจากรายงานนี้กันนะคะ ลมหายใจใต้ BTS ตอนผู้พิทักษ์ความสะอาดค่ะ
เราก็อยากจะบอกว่า BTS ทำความสะอาดหมดทุกอย่างตั้งแต่ในขบวนรถ
ที่ทำงานของพวกเรามีความปลอดภัย มีระเบียบในการทำงาน
พี่นิตยาทำงานกับ BTS มากี่ปีแล้วคะ
8 ปี 2 เดือนค่ะ
หน้าที่ของพี่เบิร์ตมีอะไรบ้าง
เช็ดจุดสัมผัสทั่วไปแล้วก็ทำห้อง staff แล้วห้องการเงินห้องเบตเตอร์เลตค่ะ
คำว่าจุดสัมผัสทั่วไปมีบริเวณไหนบ้างคะ
หน้า gate แล้วก็หน้าตู้ทิม แล้วก็ราวจับทางเดินค่ะ
ความถี่ในการที่เราทำความสะอาด
ทุก1 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ทุกๆ1 ชั่วโมงเลยนะคะ
ค่ะ
คือเราเป็นกลุ่มหนึ่งแหละที่อยู่หน้างานแล้วเป็นกลุ่มเสี่ยง พี่นิตยากลัวไหมคะ
ก็กลัวบ้างค่ะ เราก็ต้องรู้จักดูแลป้องกันตัวเราเองค่ะ เพราะว่าบริษัทก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนค่ะ
ฉีดครบแล้ว
ฉีดครบแล้วค่ะ
อุ่นใจขึ้น
ใช่ค่ะ อุ่นใจขึ้นค่ะ
เพราะเราจะไม่ทิ้งกัน
ก็รู้สึกว่ามันปลอดภัย เพราะเราอย่างตัวเรามาทำงานเรายังปลอดภัยเนาะ เพราะเราก็เหมือนผู้โดยสารคนหนึ่งที่ต้องขึ้นมาทำงานที่นี่
พี่เบิร์ดเดินทางมาทำงานด้วย
ด้วย BTS ค่ะ
อยากบอกว่าเราก็เป็นผู้โดยสารเราใช้เองเช็ดเองด้วยเพราะเราเช็ดเองกับมือเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เราทำเองกับมือเราต้องมั่นใจ
จากสถานการณ์ที่ผ่านมาทางครอบครัวค่ะได้ให้กำลังใจเราบ้างไหมคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนด่านหน้าเลยที่ต้องออกมาทำงานเนี่ยค่ะ
ให้กำลังใจค่ะ ก็อดทนแล้วก็สู้ค่ะ
และในครั้งนี้นะคะเราก็จะมีของเล็กๆน้อยๆค่ะมอบให้ทางพี่นิตยานะคะเป็นกล่องส่งความสุขนะคะอยากจะให้กำลังใจพี่เบิร์ตแล้วก็แม่บ้านทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าชอบแนวผจญภัย ท่องไปในอวกาศ ถ้าชอบความลึกลับ หาคำตอบกับโครงร่างสิ่งมีชีวิต ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เที่ยวชมงานบนวิถีใหม่ หรือรับชมออนไลน์พร้อมกันทั่วประเทศ วัยรุ่นอย่างเราพลาดได้ไงครับ
สนุกเพลินเกินไป ผมก็ขาดหลุดร่วงไม่รู้ตัว แต่วันนี้ผมมั่นใจ ฟอร์เลสสูตร Advance ใหม่ ด้วยไมโครแคปซูล น้ำมันมะกรูด และสารสกัดตรีผลา ช่วยบำรุงถึงจุดที่เป็นปัญหาผมขาดหลุดร่วง ฟอร์เลสสูตร Advance
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
วิตามิน B ช่วยบำรุงระบบประสาท เมื่อมีอาการขาดวิตามิน B ใช้ NetB NetB วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NetB จาก
Mega We Care.
บางครั้งเส้นชัยหรือจุดหมาย อาจไม่ได้สำคัญไปกว่า การได้ทำในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น วีฟิตมีส่วนประกอบของน้ำนมข้าวที่สกัดจากข้าวกล้องออร์แกนิกสูตรน้ำตาลน้อยกว่า วิตามิน B2 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท แค่ชนะใจตนเอง ก็ชนะทุกบทบาท วีฟิตมุ่งมั่นทุกจุดหมาย
อำพลฟูด
กว่า 3 ทศวรรษในการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก หรือ Eastern Seaboard ต่อยอดสู่โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC มุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง โดยให้ความสำคัญกับการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างสมดุลและยั่งยืน โครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อ การพัฒนาเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะ การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน พัฒนาระบบสาธารณสุข แบบเบ็ดเสร็จครบวงจร โดยไม่ต้องส่งเข้ากรุงเทพมหานคร และการพัฒนาบุคลากรรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย จากความสำเร็จในการขับเคลื่อน แผนงานบูรณาการตลอด 4 ปีเต็ม สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และการลงทุนของภาคเอกชน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ขอเชิญท่านที่สนใจ เข้าร่วมรับฟังแนวทางในการจัดทำแผนงานบูรณาการ EEC ประจำปี 2566 พบกันในงาน เปิดความสำเร็จการเป็นต้นแบบแผนงานบูรณาการ สู่การพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน ศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ในรูปแบบ Virtual Forum ลงทะเบียนร่วมงานผ่าน QR Code และรับชมผ่านระบบ Zoom ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.eeco.or.th หรือ Facebook โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
มาค้นพบความสำเร็จในการจัดทำแผนงานบูรณาการ EEC และขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ
ผมเอชยามิชัยเองครับ แล้ววันนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับโดยเฉพาะ